เคาะหน่อยในเท้าหลวงพ่อเดิมนะเนี่ย อ่ะ เดินดูลุกขึ้นเลยพี่ลูกพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อพวงค่ะ
พวงเพน
ฮะ
ชื่อพวงค่ะ
ชื่อพวงค่ะ
พี่พวง
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะพี่พวงลองเดินดูดิโล่งยัง หายปวดเอวยังอ่ะดูดิ ถ้ามันโล่งมันไม่เจ็บละบอกผมด้วย
ก็ดีขึ้นอยู่ค่ะ
โอเค ดูหน้าดิใส่ไปแล้ว อ่ะ
น้ำไม่อื่นแล้วอาจารย์
ดูหน้าดู
โอ้
เออแต่เนี่ยดีขึ้น
เป็นไง
เออนาง
เห็นไหม
ดีขึ้น
แล้วทำไงจะออกจะที่มนต์จะเชิญอ่ะ
ออกไปแล้วไง
อัญเชิญออก
ก็ที่ผมเสกออกไปแล้วไง
นะฮะ
ก็หายปวดยังไง
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นอยู่ค่ะ
ดีขึ้นความหมายคืออะไร หายปวดยัง
หายปวดไหม
มันก็ยังปวดอยู่นิดหน่อยไม่ปวดมากค่ะ
อ่าก็ดีแล้วถ้าศูนย์ถึงร้อยอ่ะ มันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ห้าสิบหกสิบประมาณ
เออก็ดีแล้วพอแล้ว ใส่บาตรอย่างเดียว อุทิศ
ใครจะใส่บาตร
ใส่บาตรอุทิศอสุรกายและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดแค่นั้นแหละ
แต่ถึงไปทุกก็งูก็ขาอย่างเดียว
อืม
อืมไปที่ไทยทำ
นะ
อ่ะ